สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ อ่าบ้านดอนชัยบุรีกันนะครับ นี่ครับผมสัมผัสวิถีชีวิตของคนลาวนะครับ ผมเองก็เป็น คน ไทยนะครับที่อยู่ที่นี่ได้ประมาณ สามสี่ วันแล้ว ตอนนี้เราก็เดินไปร้านค้าก่อนนะครับ นี่ครับผม เงินหนึ่งแสนกีบนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยอ่าไม่ใช่สองร้อยสี่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ขาดสามบาทก็หนึ่งร้อยพอดี ที่นี่ใช้ได้ทั้งเงินลาวแล้วก็เงินสยามนะครับ นี่นะครับ สัมผัสวิถีชีวิต คนลาว นะครับ เอาละครับผมเราหมดไปแค่ยี่สิบบาทเองนะครับ ครับแล้วก็นี่เป็นข้าวขนมจากประเทศไทยโดยตรงเลยนะครับ เป็นขนมข้าวเกรียบออเดิร์ฟสปอนเซอร์กูด้วยนะไอสัตว์ ครับแล้วเราก็กำลังจะเดิน กลับเข้าไปในบ้านกันนะครับผม ที่นู่นก็เป็นภูเขานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรพวกนี้กันไปเรื่อยเปื่อยเลย ครับ ก็เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ